สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็นำเสนอเมนูยำยำจ้า แต่ละมื้อแต่ละวันก็บ่ยากนำหยังจ้า ยากนำแต่กับข้าวกับยากนำคลิป เฮ็ดคลิปให้ซุมเจ้าเบิ่งนี่ล่ะ แต่ก็คักเด้ ลุ้นแต่ละมื้อว่าสิมีคนเบิ่งอยู่บ่ มีคนเบิ่งเท่าใด มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดยำเด้อจ้า เปิดคลิปมาก็สิลวกผักไว้ให้เบิ่งก่อนเลย วัตถุดิบของเรามื้อนี้ก็มีกะหล่ำเด้อจ้า มีหยังในตู้ล่ะจ้ะ เอาอันนั้นล่ะมื้อนี้ ลวกกะหล่ำแล้วแล้วเราก็เอากุ้งเด้งเด้อจ้า อันนี้กุ้งฟรีซ กุ้งเด้งซื้อมาหลายมื้อแล้วล่ะ ฟรีซไว้ในช่องฟรีซไว้ มันก็สะดวกสบายดีเนาะ ร้อยหกสิบกว่าบาท กินได้หลายรอบอยู่จ้า แต่มันหั้นบ่สด วัตถุดิบในมื้อนี้ก็สิเป็นวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วเด้อจ้า ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังอ้างซุมเจ้าล่ะเนาะ ก็เมนูนี้ล่ะจ้า เป็นเมนูกับแกล้มผู้ชายเพิ่นพร้อม ลวกกุ้งเด้งเสร็จแล้วเราก็สิมาลวกเอ็นหน้าแข้งไก่เด้อ มัน เพิ่นฮ้องจั่งซี้อยู่บ่เนาะ มันเป็นส่วนไอ้หน้าแข้งไก่อะนะ แต่มันเป็นเอ็น แต่มันสิแซ่บกว่าเล็บมือนางเด้อจ้ะ อันนี้ก็ซื้อมาฟรีซไว้โดนแล้วจ้ะ แซ่บแซ่บกรึบกรึบ ลวกบ่ต้องลวกนานเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันสิหดโพด ไผยังบ่เคยลองก็ไปซื้อมาลองเด้อจ้า รับรองว่าเจ้าสิติดใจ พอลวกเอ็นหน้าแข้งไก่เรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาลวกเส้นแก้วเด้อจ้า เด้งเด้งกรึบกรึบ คนรักสุขภาพ บ่ต้องลวกโดนเด้อจ้า แต่ก่อนที่เราสิลวกเราก็เอาไปล้างก่อน มื้อนี้ก็สิจัดการเฮ็ดน้ำยำเองนะจ้า โขลกพริก โขลกพริกแล้วแล้วผัด เอ้ย เฮ็ดจั่งใดคะ ข้อยลืมเปิดกล้อง เฮ็ดปรุงเรียบร้อยจ้ะ น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง ปลาทู น้ำมะนาว ก็สิมาเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ ชิมรสชาติว่ามันโอเคหรือยัง โอเคแล้วเราก็เติมวัตถุดิบเราลงไป น้ำยำนี่ก็กว่าสิรู้สึกตัวก็พี้ล่ะจ้ะ มื้อสิมาไอ้พากย์เสียงนี่ล่ะ อ้าว คลิปข้อยคือบ่มีตอนเฮ็ดน้ำยำ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด เอาแบบนี้ล่ะจ้ะ เรียวเรียวดี ใส่วัตถุดิบเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่เส้นแก้วเป็นอันสุดท้ายเด้อจ้ะ คนให้เพิ่นเข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะ พร้อมเสิร์ฟ ยำในมื้อนี้ก็แซ่บหลาย เส้นแก้วเพิ่นสิกรึบกรึบกรึบเด้อจ้ะ หนึบหนึบดี แซ่บพอปานหนวดปลาหมึก ไผยังบ่เคยลองก็ลองซื้อมาเฮ็ดเด้อจ้า